สวัสดีนะคะ สวัสดีนะเจ้า วันนี้อยู่ในทะเลสาบซอรสานเจ้า อุณหภูมิตอนนี้ศูนย์องศานะคะกำลังมาเดินเล่นกับอากู <laughs> ลมลมค่อนข้างจะแรงนะคะ บรรยากาศในทะเลสาบ แต่ตอนกลางคืน อุณหภูมิจะติดลบ แต่ตอนเช้าศูนย์องศา แต่อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าอุณหภูมิจะหนาวอีกแล้วนะคะ ยี่สิบกว่าองศา ตอนแรกก็นึกว่ามันจะอุ่นแล้ว ที่ไหนได้ <laughs> กลับมาหนาวอีก <laughs> เข้าสู่ย่างฤดูใบไม้ผลิ <laughs> ท้องฟ้า ทะเลสาบ ท้องฟ้าทะเลสาบแล้วก็อากู ทะเลสาบนี้ก็เป็นทะเลสาบน้ำลึก ก็พอจะใหญ่อยู่ทะเลสาบนี้ ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็ประมาณสิบห้า สิบ สิบห้ากิโล สิบห้า สิบหกกิโลเมตร แต่ปลา ปลา ปลามีเยอะ ปลาทะเลสาบน้ำลึก มีทั้งปลาตัวใหญ่ปลาเล็ก